สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ครูนุชมีเรื่องมาขอความช่วยเหลือค่ะ พี่น้องชาวควายที่มีชื่อเฟซว่าเด่นฟาร์มเด้อค่ะ อยู่บ้านท่าช้างคล้อง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย เพิ่นถูกขโมยควายไปสามโตแม่ลูกค่ะพี่น้อง เห็นใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าท่านใดเห็นลักษณะควายเท่าที่เห็นในภาพนะคะ มีกล้องวงจรปิดนำ คาดว่าคนที่มาขโมยควายน่ะน่าจะฮู้นะคะ น่าจะฮู้จัก เราจะเคยเห็นเคยมานะคะ ช่วงเวลาที่ขโมยไปนะคะ เป็นช่วงเวลากลางคืน เวลาห้าทุ่มสี่สิบเก้า ไผเห็นควายสามแม่ลูกนี่หรือเห็นลักษณะคนร้าย ให้แจ้งเลยนะคะ รีบแจ้งไปที่ตามหมายเลขเบอร์โทรที่ให้ไว้ตรงหน้าจอนะคะ เห็นใจบ้างนะคะ เลี้ยงควายงาม เจ้าของเพิ่นก็ฮักก็แพง แพงคือลูกนี่แหละค่ะ คนเฮานี่บ่ได้มีแนวเฮ็ดล่ะบ่ คือมาหาลักควายกัน ไผฮู้เบาะแส เจ้าของเพิ่นก็ให้รางวัลนำจับในเบื้องต้น ห้าพัน บาทเด้อค่ะ ซอยกันเบิ่งเป็นหูเป็นตาให้กันเด้อค่ะ เลี้ยงควายก็บ่แม่นว่ารวยเด้อค่ะ บ่แม่นฟาร์มใหญ่ บ่ได้เลี้ยงหลายปานนั้น จั่งสิมาหาลักของกันเนาะค่ะเนาะ ควายนี่มันราคาก็แพง ลักควายก็ปานปล้นร้านทองเด้อค่ะเด้อ เลี้ยงมาจนใหญ่ก็ใช้เวลาใช้แรงงาน เมื่อยก็ยังยอม ยอมอด บ่ให้ควายหิว บ่ให้ควายอด ขโมยนี่ก็คือคักแท้ ซื้อมาเป็นตาซังแท้ ครูนุชละศูนย์เด้อค่ะไผหูจักเด้อค่ะ เบิ่งในกล้อง รู้สึกว่าเป็นลักษณะที่คนหูจักก็แจ้งมาเลยได้อค่ะ แล้วก็ ถ้าเห็นหรือว่า เอ่อคนที่เอาไปเนี่ยน่าจะรู้เวลานะคะ น่าจะรู้ว่าช่วงใดควรจะลักนะคะ ช่วงใดที่เขาเจ้าของเผลอ
พอดีวันนี้ผมก็มีเรื่องแจ้งหน่อยนะครับก็พี่น้องที่ชมรมคนรักควายทั้ง ทุกคนและคนประชาชนทุกคนครับพอดีเมื่อคืนนี้มีคนมาขโมยควายผมครับที่คืนนะ ขโมยไปสามตัวครับสามแม่ลูก ถ้าใครมีเบาะแสก็ดูเฟซนะครับแจ้งตามเฟซก็ได้นะครับเมื่อคืนนะอยู่ที่ อำเภอผาขาว จังหวัดเลยครับ หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หก สาม เจ็ดครับผม มันมาก็เมื่อคืนนี้มาโจรมาก็ประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบแปดครับที่มาขโมยเข้าในเข้าไปในฟาร์มเข้ามาในคอกนะครับ มันใช้เวลาประมาณยี่สิบห้า ถึงสามสิบนาทีครับที่เอาไปครับ ที่มาเอาขโมยไป เอาแต่ตัวที่ราคาแพงครับตัวเด็ดๆไปเลยครับโอ้ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้ว ใครมีเบาะแสก็ช่วยผมหน่อยนะครับ ครับคอกนี้สองคอกสามแม่ลูกครับเอาไป สามแม่ลูก ครับเพราะฉะนั้นก็แค่นี้ครับผมไม่รู้จะพูดอะไรครับผมเสียใจมากครับพี่ขอบคุณมากมากครับ
ขอฝากไว้แน่ลิตนเพิ่นนะคะลิตนแฮงขโมยไปตั้งสามตัว มาขโมยหน้าด้านๆมีกล้องวงจรปิดอยู่ ก็ยังสิเอาไปอยู่นะคะ ถ้าพบร่องรอย เอ่อหรือมี ลู่ทางหรือมีช่องทางหยังก็ซอยกันเบิ่งซอยกันแยงเด้อค่ะพี่น้อง เห็นสามตัวนี้ลักของโจรเด้อค่ะ อย่ารับซื้อเด้อ ติดต่อเพิ่นไปเลยค่ะ หรือแจ้งตำรวจให้เลยค่ะ พี่น้องเอ้ย ถ้าคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นหูเป็นตาให้เด้อค่ะก็ ต้องขอแสดงความเสียใจนำเด้อขอให้ได้ควายเร็วๆเด้อค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย โรงแรมผาแดง จังหวัดอุบลราชธานี โทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์